D-Max 1.9 นะครับ เพื่อนๆที่ซ่อมอยู่นะครับ ก็น่าจะรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นซีลคอหลังหรือซีลคอหน้าเนี่ยของเขาก็จะเป็น sleeve หมดแล้วนะครับ แต่ปัญหาที่เราเจอกันครับสำหรับใครที่ ยังใช้นะครับมือต่อเข้าหรือถอดออกอยู่เนี่ยก็อาจจะทำได้แหละแต่เพียงแต่ว่าบางทีถ้าเรามีเครื่องมือที่จำเพาะจุดนะครับ ก็จะได้ดีนะครับ คือใส่ปุ๊บมันก็แบบใส่แบบเนียนๆเนาะ แล้วก็ ยังไงเดียจะเรียกว่ามันไม่ต้องไปคอยต่อเข้านะครับ ไม่ต้องมาเลงว่าเฮ้ยมันจะตรงไหมหรืออะไรเงี้ยนะครับ วันนี้นะครับเราก็เลยนะครับจะพามาดูนะครับสำหรับเครื่องมือใส่ซีลคอหน้านะครับใน D-Max 1.9 นะครับว่า หน้าตามันเป็นยังไงครับเผื่อเพื่อนๆกำลังมองหาอยู่แล้วอยากจะรู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงครับพอดีวันนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ อะไรที่มันมีของเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยว่าไอ ตัวใส่ซีลข้อเหวี่ยงหน้านั้น D-Max เอ้ยตัวใส่ซีลข้อเหวี่ยงหน้า D-Max หน้าตาเป็นยังไงครับนี่เอามาให้ดูเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ มันก็ลักษณะมันก็เหมือนกันแหละเหมือนกับซีลคอหลังแหละแต่เพียงแต่ว่าตัวมันเล็กกว่านะครับ นี่ ประมาณนี้เนาะเวลาใส่ก็ รู้กันดูอยู่แล้วแหละครับ ใส่ปุ๊บมันก็ใส่เข้าไปแบบเนียนๆเนาะขันเข้าไปกดไปกรึบมันก็จะเนียนเข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องมาตอกซ้ายตอกขวาส่วนใครที่ยังถนัดตอกอยู่ อันนี้เราก็ไม่ว่ากันเนาะใครถนัดยังไงก็ตามนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับ มันก็จะโอเคสำหรับเรานะครับ เพิ่ม ความมาตรฐานของอู่เราแล้วก็ผลงานออกมาก็เนียนด้วยนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับเครื่องมือใส่ซีลคอหน้า Dynamax 1.9 นะครับ ก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับทีนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามกันครับ ขอบคุณมากครับ